จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ สร้างโอกาสทักษะอาชีพแก่เยาวชนครับ วันที่ 14 สิงหา 2568 นะครับ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีสาตลอดจนเด็กและเยาวชนเข้าร่วมให้การต้อนรับนะครับ โดยในช่วงเช้าพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีได้เดินทางไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยได้ให้โอวาทให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ ตลอดจนพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจกับเยาวชนในความดูแล เพื่อให้ตระหนักถึงโอกาสในการกลับไปใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความรับผิดชอบ จากนั้นในช่วงบ่ายนะครับ องคมนตรีได้ลงพื้นที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อติดตามการเรียนการสอน และเยี่ยมชมการฝึกปฏิบัติด้านอาชีพของนักเรียน ในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสนะครับ โดยได้ให้โอวาทแก่ครูและนักศึกษา เน้นย้ำความสำคัญของการพัฒนาทักษะวิชาชีพควบคู่กับคุณธรรม ความมีระเบียบวินัย และความเพียรพยายาม อันจะนำไปสู่การประกอบอาชีพที่มั่นคง และการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับ สำหรับโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส มีต้นแบบจากโรงเรียนพระดาบสซึ่งก่อตั้งเมื่อปี 2519 ตามพระราชดำริรัชกาลที่ 9 นะครับ เพื่อให้เยาวชนและผู้ด้อยโอกาสได้เรียนวิชาชีพควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม วินัย และการพึ่งพาตนเองอย่างสุจริต ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้นำแนวคิดนี้มาขยายสู่สถานศึกษาอาชีวะทั่วประเทศ เพื่อสร้างช่างฝีมือที่มีความรู้และคุณธรรม ลดปัญหาว่างงานนะครับ และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีอาชีพที่มั่นคงครับ